เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนนะฮะในการตั้งค่าฟอนต์ในโปรแกรม Microsoft Word นะครับให้มันเป็นฟอนต์มาตรฐานเลยนะครับเวลาเราเปิด Microsoft Word มาทีเราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาเปลี่ยนฟอนต์บ่อยๆแบบนี้นะครับมันจะมีวิธีการทำยังไงเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป พอเพื่อนๆเปิด Microsoft Word ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับก็ให้เพื่อนๆนะฮะคลิกขวานะครับจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆมาตรงที่ฟอนต์ตรงนี้ครับถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเพื่อนๆก็เทียบเอาแล้วกันนะครับเนาะมันก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะฮะคลิกขวาแล้วก็มาตรงที่คำว่าฟอนต์นะครับจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเปลี่ยนช่องตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆต้องการใช้ฟอนต์อะไรให้มันเป็นฟอนต์เริ่มต้นเนี่ยก็มาเลือกได้เลยนะครับอย่างของผมเนี่ยของของผมเนี่ยก็จะเลือกฟอนต์ ที เอช สารบัญแล้วกันใครที่หาไม่เจอก็ลองพิมพ์ไปก็ได้นะครับเพื่อนๆ มันก็จะขึ้นมาเร็วอีกนิดนึงอ่ะของผมใช้ ที เอช สารบัญ พี เอส เค แล้วกันนะครับตัวธรรมดาแล้วก็ฟอนต์ขนาดสิบหกนะครับ ด้านล่างผมก็จะใช้เหมือนกันนะครับวิธีการก็คือผมจะนี่เลยครับ ผมจะคลุมดำแล้วผมจะกด คอนโทรล ซี นะครับแล้วก็มาวางด้านล่างเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการหาฟอนต์เนาะมาวางนะครับจากนั้นก็เลือกนะครับว่าจะใช้ตัวหนาตัวเอียงตัว ธรรมดานะฮะอย่างผมเนี่ยผมก็จะใช้ตัวธรรมดานะครับแล้วก็เปลี่ยนขนาดฟอนต์ให้มันเป็นขนาดสิบหกนะครับนี่ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่า ตรงฟอนต์ด้านบนกับด้านล่างเนี่ยให้มันเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ลักษณะฟอนต์เนี่ยจะเป็นตัวหนาตัวธรรมดาแล้วก็ให้เลือกให้เหมือนกันนะครับแล้วก็ขนาดของฟอนต์ด้านหลังนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกให้เหมือนกันนะครับจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆมากดตรงนี้ครับนี่ด้านล่าง มันจะเขียนคำว่าตั้งเป็นค่าเริ่มต้นนะฮะแล้วมันจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาให้นะฮะ ให้เพื่อนๆเลือกตัวล่างตรงนี้นะครับ เอกสารทั้งหมด ที่มีพื้นฐานบน เทมเพลต normal ใช่หรือไม่นะครับให้เลือกด้านล่างตรงนี้นะฮะจากนั้นก็แค่กดตกลง นี่เรียบร้อยแล้วปิดไปเลยฮะ อันนี้ไม่ต้องบันทึกนะครับเวลาเพื่อนๆเปิด Microsoft Word ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เปิดงานเปล่าขึ้นมานะครับเห็นไหมครับว่าเวลาเราพิมพ์ตัวหนังสือหรือว่าพิมพ์ตัว อักษรอะไรลงไปครับมันก็จะกลายเป็นฟอนต์ที่เราเซตไว้ตั้งแต่ทีแรกให้เราอัตโนมัติเลยนะฮะเห็นไหมฮะ เห็นนะครับนี่ เราก็ไม่ต้องเสียเวลามาเปลี่ยนฟอนต์อีกนะครับผมคิดว่าวิธีนี้เอ่อผมคิดว่าวิธีการนี้มันจะช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ใช่ว่ามาเปิด เอ่อโปรแกรม Microsoft Word แล้วก็มาพิมพ์มาเปลี่ยนฟอนต์อีกยุ่งยากนะครับสำหรับเอ่อบางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่เนาะเสียเวลาทำงานแบบนี้ครับก็หวังว่านะฮะคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับถ้าชอบเนี่ยผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับการใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ Microsoft Word Excel PowerPoint อะไรพวกนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าผมมีความรู้เนี่ยเดี๋ยวผมมาตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ